สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ ดูที่ฝึกมายากลแล้วนะครับโดยเฉพาะมายากลเสกแบงค์นะครับแบงค์ทำแบงค์ร้อยให้เป็นแบงค์20หรือแบงค์20ให้เป็นแบงค์ร้อยหรือทำแบงค์หนึ่งให้เป็น2แบงค์หรือ2แบงค์ให้เป็นแบงค์หนึ่งนะครับต้องทำบ่อยๆทำเยอะๆตอนนี้กลอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์ศักดิ์จะแจกนะครับก็คือมายากลแหวนครับตรงนี้นะครับแหวน การเล่นแหวนนะครับแหวนตอนนี้อยู่นิ้วชี้ใช่ไหมครับอยู่ที่นิ้วชี้นะครับแล้วเราก็พยายามดึงออกมาอย่างนี้นะครับแล้วเราจะใส่ เวลาใส่เขาจะหมุนตัวอย่างนี้นะครับหมุนตัวปลึ๊บใส่อะไรนะครับใส่แล้วเห็นไหมครับ หลักการก็ไม่มีอะไรมากนะครับใครสนใจคลิปตัวนี้คลิปเฉลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้จับ เหวี่ยงนะครับเหวี่ยงเห็นไหมครับ ตั้งมุมดีๆแล้วก็เหวี่ยงนะครับเหวี่ยงแหวนลักษณะอย่างนี้นะครับดูดีๆครับ ชี้ให้ก็ดูก่อนว่านิ้วชี้ไม่มีนิ้วนางไม่มีแหวนอะไรนะครับนิ้วนางไม่มีแหวนแล้วก็เหวี่ยงข้อมือ สนใจคลิปเฉลยตัวนี้นะครับสอนให้ฟรีครับตัวนี้ให้ฟรีแต่ต้องอีเมลมาขอนะครับใครที่สอนชอบขอใน Facebook ผมไม่ได้แจกนะครับ ให้อีเมลอย่างเดียวนะครับ somsak747@hotmail.com นะครับหรือเข้าไปที่ Facebook ของอาจารย์ศักดิ์ออ่างจุดสมศักดิ์มายากลโอเคครับขอบคุณครับ